ขณะที่ความคืบหน้าเรื่องของน้ำมันดิบที่รั่วไหลกลางทะเลในพื้นที่ของมาบตาพุดระยองนะครับปรากฏว่าแม้ว่าทางขณะนี้เนี่ยจะมีข้อมูลยืนยันจากทางทัพเรือว่ามันยังไม่ได้เข้าในพื้นที่ของเกาะเสม็ดนะแต่ก็ยังน่ากังวลนะครับทีนี้คำถามคือย้อนกลับไปรอบที่หนักคือเมื่อตอน 21 กรกฎาคมปี 56 ตอนนั้น ย้อนกลับมาครั้งนี้เนี่ยแม้จะไม่ได้เข้าเต็มๆแต่หลายคนก็กังวลเหมือนกันโดยเฉพาะผู้ประกอบการเขาหนักหนาสาหัสอย่างไรติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ปฏิบัติการขจัดคราบน้ำมันกลางทะเลที่หาดแม่รำพึงจังหวัดระยองเริ่มคลี่คลาย แต่สถานการณ์ตึงเครียดกลับมาอยู่ที่เกาะเสม็ดแทน หลังกระแสน้ำเปลี่ยนทิศมุ่งหน้าเข้าสู่อ่าวพร้าวตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำทุ่นกักน้ำมันมาดักทางน้ำป้องกันพื้นที่เต็มกำลัง พร้อมนำแผ่นดูดซับน้ำมันมาเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือสถานการณ์ โดยย้อนไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพบคราบน้ำมันปริศนาบนหาดทรายอ่าวพร้าวทำให้เจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่เก็บตัวอย่างคราบสีดำดังกล่าวไปตรวจสอบว่าเป็นคราบน้ำมันหรือไม่ ปัญหาจากคราบน้ำมันดังกล่าวนั้นส่งผลกระทบโดยตรงต่อพื้นที่เกาะเสม็ด จากที่เคยคึกคักกลับเงียบเหงาไปทันตาขณะที่ผู้ประกอบการที่พักต่างต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกันหลังถูกยกเลิกห้องพักไปมากกว่า 80% พอนักท่องเที่ยวไม่มั่นใจในความปลอดภัยทำให้ขาดรายได้มหาศาล
ก็คือ 1ในส่วนที่นักท่องเที่ยวยกเลิกไปนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือรายได้จากนักท่องเที่ยวที่จองเข้ามา ซึ่งเขาเป็นกรุ๊ปทัวร์หรือต่างชาติเนี่ยเขาต้องจองล่วงหน้ากัน 2 ปี เพราะฉะนั้น 6 วันเนี่ยรายได้ต่อคนเนี่ย ที่ต้องเก็บราย เงินเนี่ยต่อคนที่จะรับเข้ามาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 35,000 คิดดูว่าเม็ดเงินมันหายไปเท่าไหร่
เครียดแล้วลูกเมียจะมีอะไรกินว่าปูอะไรก็ไม่ค่อยติดดูไปแล้วอีกนาน
ไม่น่าจะใช่แค่7 วันนี้
ไม่ใช่หรอกครับ
เนี่ยมดเจ๊งหมดแล้วเนี่ยโทรไปบ้านขายบ้านผัวต้องช่วยซื้อปูหน่อยโอ้ยไม่กินหรอกน้ำมันโอ้โหนี่คนระยองไม่กินแล้วคงเทพไหนจะกล้ากิน
เช่นเดียวกับเจ้าของร้านอาหารทะเลรายนี้ที่บอกว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาขายปลาได้เพียง3ตัวและกุ้งเผาอีก200 บาทเท่านั้นเพราะไม่มีนักท่องเที่ยวและตอนนี้กุ้งที่ซื้อสต็อกในช่วงตรุษจีนก็กำลังจะเน่าคาน้ำแข็งซึ่งหากเป็นสถานการณ์ปกติของเหล่านี้แทบจะไม่พอขายเลยก็ว่าได้
เครียดขายของไม่ได้ช่วงนี้ด้วยก็2 เท่า
เพราะปกติช่วงนี้น่าจะขายของ
ใช่ช่วงเลยปีใหม่นั้นขายได้ทุกวันน่ะ ต้องขายได้ นักท่องเที่ยวมาตลอดไม่มีขาดวันก็ 2-3 หมื่นนะครับซื้อของนั้นต้องมีทุกอย่างครับซื้อของดูของไม่มีเลย
เห็นบอกว่าของทะเลเองก็หาซื้อยาก
ใช่ยากครับวันนี้ก็สั่งปูมาก็เขาไม่ส่งมาให้ก็ว่าเป็นมีคราบน้ำมันติดตัวปู
ขณะที่นักท่องเที่ยวครอบครัวนี้ยอมรับว่ากังวลกับเหตุการณ์น้ำมันรั่ว แต่จากการสอบถามจากทางรีสอร์ทยืนยันว่าคราบน้ำมันยังมาไม่ถึง จึงตัดสินใจพาครอบครัวมาเที่ยวตามแผน โดยช่วง2วันที่ผ่านมาบนเกาะเสม็ดได้ลงเล่นน้ำทะเลทุกวัน จนถึงตอนนี้ร่างกายยังไม่พบอาการแพ้หรือความผิดปกติใดๆ
เล่นทุกวันเลยค่ะ
เล่นทุกวันเลยครับ
ซึ่งก็ไม่ได้มีผลอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่มีผลอะไรเพราะว่ามองถ้าก็คอยเช็คกับเจ้าหน้าที่ตลอดค่ะว่า อย่างนี้เรียกว่ามีคราบหรือว่ามีกลิ่นมีอะไรไหมก็เช็คแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะคะ
คิดว่าคนน้อยลง น้อยลงเห็นเลยเพราะพ่อค้าแม่ค้าก็บ่นว่าคนน้อยเงียบ
คนในพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบเยอะใช่ไหมคะแต่จะบอกว่าตอนนี้วันนี้เสม็ดแบบสวยมากสวยแบบสวยเหมือนทะเลใต้เลยค่ะแล้วก็สวยแบบแล้วก็น้ำสะอาดมาก
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ยังคงวางกำลังเรือตรวจการเฝ้าระวังคราบน้ำมันระยะ 2.5 กิโลเมตรจากชายฝั่งเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงแม้ภาพถ่ายดาวเทียมจิสตาจะยังไม่พบน้ำมันดิบก้อนใหญ่ใกล้อ่าวพร้าวแล้วก็ตาม นิติศาสตร์โพธิพิทักษ์ถ่ายภาพนิชาอภิรักษ์ควนานนท์เอาให้ชัดรายงาน
ขอบคุณน้องตานิชันนะครับปักหลักทำข่าวอยู่ที่นั่นตั้งแต่วันแรกแล้วด้วยทัพเรือก็ยืนยันว่าพบเพียงแค่นี้แต่พรุ่งนี้ต้องตามมาต่อว่าจะพัดเข้าฝั่งอีกหรือไม่นะครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ